สาบายดีสาบายดีตอนสวยชมเจ้าสาบายดีเดิมหลังจากไปส่งทิพน้อยน้อยลีลาไปฮงเหียนคอยกับกับมาเฮือนชมเจ้าขี่รถแต่เฮือนขอยไปฮหวหงเรียนขี่งอไปงอมาประมาณสิบหานาทีขี่งอไปงอมาก็บกจอดใสยประมาณสิบหานาทีเมื่อน,นี่คอยหลังจากไปส่งทิพน้อยมาเฮียพ่อเราคอยกับสิกลับมาเฮือนอยสิมาเห็ดสิ้นแหงชมเจ้าเอ้สิ้นมูต้องคอยซื้อมาแ,แต่ตลาดเมื่อวานสองโลนะ ทับกิ้นเราซิโบเฮ็ดเพรผัดเด็ดโบออกปัดซวยมาผัดเด็ดออกก็เลยวา่าสิมาเอือบแล้วก็สิตานเดดเมียนให้เฮียมห้อยซะจัหน่อยผัดซี่ค้ฆ่าเนาะเห็ดไม่ใหม่ซอสเนื้ออะมันจังสิแซ่บจัหน่อยฮะปลาซีนงเนียนอยู่ตู้เย็นมันแข็งมันยังแล้วมันสิโบสดแล้วมันกับโบอยากแซก่บแล้วท่านเจา้าเดี๋ยวขอซิม่านังขาเอือบซีนแห้งหมูสามชั้นคำสิว้าแล้วก็เป็นเนื้อกับหมูสามชั้นเ,น,เนี่ยท่เจ้ามือนี๋ยวขอทำความสะอาดเฮียมห้อยเลเด้อ ตอนสินแหงกอกระสิประมาณนี้งใหญ่แบบนี้เลยเห็ดกินเองกนจะเห็ดต่อนนีญ่ๆววเวลาปิง้งเวลาเรากินมาจากแทบมันจังเขาเนื้อเขาหนังอันนี้ก็สามสันะเนาะเกินสามสันหมูซะได้สินหมูมาสองโลวันนี่ปตลาดกับทิพน้อยนันแหละแต่ว่าให้เพิ่นสำเร็จแบบแหลกให้เฮาเหี่ยบหอยเลยฮะนามีแต่เฮามาฮาทำความสะอาดแล้วก็เอือบไปตากเท่านั้นจะต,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 ตัวไหนมันยากครับ เห็ไหนไะไมันยากตัวไหนมันมันยากกับประจําเป็นเพราะว่าคู่มือนีเว้าเรื่อนขาตรงขาไยไม่ขาดผลบริการดีสื่อน้ำพลผลยังซ้อยให้อีกอันนี้ก็คือการบริการของอ่ะนะผู้ขายสินหมูเท้าผู้ซื้อเท้ากา้าสบายไปอีกเมีนบอกเดี๋ยวคอเสมาให้เบิง่งเด้มาส่วนประกอบค่อยมีอย่างอีก็คือหมูแล้วทุนจอเดือนอันนี้คือหมูสองกิโลเลยนี่หมูเบิ่งตอนสินหมูนี่มือค่อยซ่อมความสะอาดล้างหิ่งห้อยเลยเด้อ ต่อซีนหมูต่อซีนเขาเห็ดกระสีประมาณนี้เลยตอนมักเป็นใหญ่เห็ดกินเองพอจำเป็นต้องเห็ดตอนนื่องเอาต่อหิ่ใหญ่เราเปจากสบายจากแซ่บอันมากเขานีนกระเบลมีอย่างหลายดอกเดี๋ยวก็สิเสือไปเบิ่งเลยอันนี้กระเทียมเนะจ๊อเด้อร์กระเทียมผู้ใดเนาผู้ใดยังหั่นซีนซ้นหมูนัวมันต้องใส่น้ำปลาเด้อบดใส่เกลือเด้ินจ๊อเด้อแล้วก็บดใส่กระโนเด้อใส่น้ำปลา พวกซีดมันน ok like, like no like ัวอยู่แล้วมันนัวในโตอยู่แล้วครับมันจะเป็นต้องใส่เกลือหลายใส่เป็นัวหลายแล้วใส่เล็กๆนิดหน่อยพอแต่พอได้หมักพอไดหมักคือแน่ผิดน้อยโอลิลาเหมือนเห็ดกินได้เดือเห็ดกินเองเห็ดคลายก็ได้แต่ว่าเก็ดคลายก็ได้เนยผิดน้อยชิเน้นนะชูรดตกระป๋อใส่หลายชูโดตเนยผิดน้อยชิเน้นน้ำตาลทุกท่านชิเน้นน้ำตาลเดืเบิ้งโอ้ยหมดขวดน้ำตาลข่อยเบิ้งเบิ้งหมดหมดที่น้อง ข่อยจะนำไปใจหมดออกก่อนหมดข่าวน้ำตาลข่อยแล้วข่อยใจน้ำตาลหมดแล้วหมดข่าวน้ำตาลข่อยเฮผู้ใดมากินนะวานในวอยหนึ่งกะใส่โลดเป็นอย่างเน่นน้ำตาลบุเน้นสุรดนเป็นไอดเดอร์แต่บางคนหมักข่อยใส่แต่น้ำปลาตะนาวเทียนที่ข่อยเห็นเองข่อยโบราณใส่ได้เกลือใส่น้ำปลามันจะกลมกล่อมและชิ้นแห้งบุจะเป็นตองนะนะ ใส่ยังไรเราอกว่าจีนมันมีความหอมมีความแบบหวานเป็นในโตเลยนะจีนเห็น <c oughs> บอกเวลาเขากินซอยจุน่ะจ <c oughs> ีนใหม่มันสีหอมมันสีหวานอาจารยเขาจะเป็นต้องใส่เพื่อไปน,นวดไหล่เราใส่ไหล่เดียวบุซิเนอร์ซาขอซี <c oughs> เขเอาหมดออกแต่และก้อนกับน้ำตาลเขโอ้ยน้ำตาลเขาหมด,หมดก้อนน้ำตาลก่อยเจ็บลินเด้อพี่น้องเด้อเจ็บลินก็เลยเขา้าเขอยากขอดบันลีอยากพันกันเน่น้อยหนึ่ง ตีนโคมดมาตวดียวอันนี้ก็สิเป็นดำปลาลน,นึ่งดาได้ดตาลาใส่ไปเลยเมื่อกี้หนูอคยใส่อะเนาะใส่ดำปลาอะไรเนาะขอยใส่ซอสหอยในอห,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 หนึ่งพอาว่าเบิรงซีนเ่ากันละเด้อเห็ดเข้มกับซีโปเซ่ คุณจำไหมมาสะละวาเอาไปเห็ดกินได้เด้อไปเห็ดคายก็ได้ดเด้อดีเด้อง่ายง่ายแต่ว่าเอาเห็ดเองเัาก็เส็ดแซ่บเนี่ยในใดแซ่บเห็ดโรดแล้วแต่แต่ว่าสำหรับคนเนี่ยเอาถั่วอีพอดีงามสิ่งเป็นสิ่งน,นะนะว่านเด้อใส่ตุ้งเย็นเย็นแค่ผู้ไรสิป,ป้าหเนนาห็นมันเสด็จน้ำสิป้าเห็นน้ำเย็นมันระเหยออกก็ได้แต่ว่าคอยบอ เอาเห็ดกินเองแซ่บถูกงวดแซ่บถูกข้างจะตุเห็ดกินเด้าตะกี้ตะขอยกับหอยได้ห้อยเป็นตอแบบนี้แหละห้อยใส่ตอกแล้วก็ไปตากเจ้าหูบอกความยุ่งยากเวลาห้อยใส่ตอกแล้วเขาไปตากน้ำแมงวันแมงวันตอกข่อยก็เลยแต่คุณมาข่อยก็เลยแบบมุนยิดเลยแลล่าสุดข่อยไปซื้อแนวันตากตากสิ้นแหงซุดเจ้าสาวเสฮินลองในคลิปไปเบิ่งในคลิปเก่าๆข่อยก็ได้ เวลาเขามักมักอะไรนะนักสีนี่เขาให้สังเกตบางในมือเขามันสีบมมีเม็ดดำป้มามันสีบมมีเม็ดแปลกนวลอ,อ่ะตพว่มันได้หรือไดมันโอเคหรือไดนะนะได้หรือไดนะี่ขอมีแต่อปปกอนชป้ามีก่อนสารเมียนให้เพิ่นแบบดูซึมซับพนามใส่นวลเกลือก่อนดูซึมซับในเขาปรุงก่อนแล้วเขาจำเสียนะไปตาคุณเจ้ามาติดตามร่วกันเด้อนั่นนี่เราจะดเห็ดกินเอง โลเซตโลเจสิบหาสองโลกับแซนหาแซนหากระตกโยหกสามสิบแปดประมาณลานาหกสามสิบแปดหกสามสิบแปดตกอยู่สองรายห้าสิบสองรายหาสิบดีสินมูนี่สุดยอดอืมเห็ดปีกอะไรกินตั้งมาเป็นถิ่นปูได้นีอ่าคอสิมาปาเมียนก่อนแล้วเข้าจากนานสิบตากันทุกเท่า เอาไปเห็ดกินกันได้เด้อสูตรดีเด้อบัวหัวงแล้วสัญจาเด้บอบัวหัวงไปเห็ดกินกันได้เลยหลังจากเ้มามาักมักปลาให้มันซึมซับกันเหี่ยมหอยแล้วเ้าก็สิเป็นตาสัเจ้รไปนี่ไปไปเป็นตากับหอยเาสิโยไปเป็นกระซามเหน็นะอันแนวตาคอยกับเปมัดไว้เหี่ยมหอยนะคุณเจ้าเดียวคอยจี่ายให้เบิ่งเด้อว,ว่า ปแล้วเห็ดสิ้นแหงแล้วบอย่างให้แมงวันตอมนะเขาเสหดแัวไดวิธีแก้ไขแนวใดง่ายๆคุณเจ้าเอ้ง่ายหนึ่งตะกี้ข่อยกะวองโบราณหอยเป็นตอกเป็นตอกแล้วก็หอยเมียแล้วก็แมงวันละตอมนะแล้วก็หืนแมงวันต่นั่นมากกอยกับกุ้งยิดเลยแต่บานี้ข่อยเห็ดสินแหงแล้วข่อยกับโบยากมันนี่บบย่างแมงวันดีเดี๋ยวข่อยใส่เบิ่งนี่เด้ออันนตากข่อยอันนาตากสินแหงข่อยนี่เห็นบ่ะคุณเจ้า ซื้อน,นี่ง่ายเขาขายอร่อยบาทนี่อร่อยเศร้าบาทอร่อยเศร้าบาทุมเจ้ากุมในตังว่าเป็นธได้ปีตากแล้วเขากะกู้มเมียนอืมผู้ใดอยากได้อนี่ผู้ใดอยากได้นนี้แบบนี้ง่ายสุดร้อยเศร้าบาทมันมนะี่น่ะตากในตัางว่าสามสั้นโวเดี๋ยวขอสิม,มาตากให้เบิง่งอันนี้แล้วอันนี้ตากสินแหงขอุมเจ้าขอทานให้เบิ่งนนี่อันนี้ตากสินแหงเวลาเขาตากแล้วแล้วกั เขากระหีดเมียบ่อยแมงวัน,น,นต่อมือง่ายสบายสบายบ่ยงุงบ่ิย,ยากอีกบ่คือตะกี้หอยเป็นพ่วง,ห,งหลกักกระแมงวันกระตอมอันนี้ง่ายสบายเลยบาทนี่ไปได้เวลาไปตากแลยเชิญ<ป><ป>เจ้าตาก,กันง่ายๆนะเรียนสร็แถ้วนี่จบเรียนเป็นเสร็จเป็นเสร็จไปแล้วกระหี้ ลาตากเลี้ยวง่ายๆเวลาแหงกันมันแหงเขาก็มาพิดก,กู้เอาคือตะกี้เห็ดเป็นตอกใส่ตอกแล้วก็เอาไปตากแล้วก็แมงวันก็ตอมโอวยก็ไวปะมันมองลูกยังอง แต่พูดมากข่อยกระดูเห็ดกินเลยสินเอแต่ข่อยได้อเนี้ยตากอันนี้ามากข่อยกระดูเลยจินเจ้าซื้อซีนมาไม่ตัวอยากเห็นเหงมันง่ายเลยเนีมันสบายสบายตัวเองมีแต่ซื้อมาแต่ตลาดลากามันล้างทำความสะอาดลาาอแล้วก็เอือบแล้วก็ตากเพราะว่าซอยทางก็บบเลยซอยเองเพิ่นบริการซอยอีกเอาซื้อซีนน้ำเพิ่นกัน,กนุมือนี่ฮะแล้วสินเจ้าแล้วแล้วเด็กสามสัน หนึ่สองซันเจ้าล้งจากเข้าตากิมพ์หัวเขากปะฮีดมันมีอะไรมีประตูได้มีประตูมิสซิี้เนียนเากะฮีดบ่อยไม่วันเข้าไปเดยอาร์เนียสบายแล้วแบละวันแล้วอะไรสักอย่างไง่ายเราไปเห็ดกินบ้างเด้ซื้อมาตากง่ายสุดอาวสิแตกอยวาดูดสิแตกิบแตก่ะิแตกเะ ว่าสิเขาไปละบางนฮียประถึกหลอกมันแหล่แหล,แล่จนจะไะตากแม่นี่แหละมืดมือผู้ละมือแรงคอยมาแต่ไปหาลูกคอยพคนเลยจักสีมาปีนแล้วก็มืออื่นต่างอีกวัสั้นกะปีนประมาณจัะหน่อยคอยตากสองสามซูโมงแล้วคอยกักสิปีนมือเดียวมือเดียวก็ได้กินเดี๋ยวคอยจะไปถ่ายให้เบนะิ่งไก่ๆเด้อ จำเสาะเห็นบอค่กบ่าตัวหนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นง่ายๆถูกลักอนามัยแมงวันบอตอมหอยปลาเมนิดและทางลมทางแดดแดดบนแห้งดอกจล้พบกันใหม่เด้อฝากติดตามสองสิบน้อยร้อยลีลาเลยเจ้าปยปายปนี้ไปกินเขายังไม่ทันกินเข่าเจ้าพังกันแล้วเวียบไปติดตามตอนกินข่ากันเลย สาบายดีสบายดีอีกตัวหนึ่งเด้อเจ็บปากกินแตแนวาพชรกระดูกหมูตีนหมู ยิวเขาหรือเขาเปียกแซบดีนะแต่แนวนอ,อนหอนลินีรือโมเาะล่ะ เสียงก็ตัดยังงก็ตัดใหม่วะ ซองทิพน้อยร้อยลีลาเ,เด้อลุงป้าเอานา,าบ่าวนาสาวพระวัาิสิดูภายในในลยต่างประเทศขอบใจลหลายเด้อคุณพี่ได้ข่ามมาติดตาม,มานะซองทิพน้อยร้อยลีลาส่งมาลำรวยเด้ออยู่ดีมีแหงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับกินนีลาไปก่อนเด้อ